บักทุเรียนตายแน่ถ้าว่าท่านเจ้าของก็ตาย
อ่าฮะ
เจ้าของปลูกตาย เขาบอก
สวัสดีครับ พบกับรายการบักอ้ายลุยสวนกันอีกหนึ่งเทปนะครับ วันนี้บักอ้ายล่องรถเข้ามาเส้น 24 อีสานล่างนะครับ มาเยี่ยมลูกค้า ปุ๋ยเขาแก้วกันที่ทุเรียนภูเขาไฟศรีสะเกษนะครับ ผม จะพาไปพบใครเห็นไหมครับ ต้นใบ โอ้ช่วงนี้เป็นช่วงกำลังเบ่งพูพอดีเลยนะครับ ใครที่เริ่มปลูกทุเรียนทางเส้นอีสานล่าง ต้องลองดูเทปนี้นะครับว่า โอ้พ่อใหญ่เขา เริ่มต้นยังไง กว่าจะได้มาถึงจุดนี้ เหนื่อยยังไงนะครับ เดี๋ยวเราไปติดตามกัน สวัสดีครับ และบุคคลที่ผมจะพามาพบในวันนี้นะครับพ่อใหญ่สมบูรณ์นะครับ แห่งบ้าน โคกสมบูรณ์นะครับ จังหวัดศรีสะเกษ นี่ก็เป็นหนึ่งในลูกค้าของเขาแก้วนะครับ ใช้เขาแก้วมาทุกช่วง แต่วันนี้ข้อมูลและสาระเราจะมาคุยกันในประเด็นของ โอ้กว่าจะมาเป็นทุเรียนศรีสะเกษหรือทุเรียนภูเขาไฟที่งดงามแบบเนี้ย พ่อใหญ่ผ่านอะไรมาบ้างนะครับ เดี๋ยว ลองมาคุยกับพ่อใหญ่สมบูรณ์อ่ะสวัสดีครับพ่อใหญ่ครับสวัสดีครับ
ครับสวัสดีครับ
พ่อใหญ่สมบูรณ์แห่งบ้านโคก สมบูรณ์ศรีสะเกษนะครับ หรือบางทีผมก็แซวแล้วพ่อใหญ่บังเกอร์นะครับ เพราะว่าหน้าบ้านมีบังเกอร์อยู่
ครับ
<laughs> เป็นไงบ้างครับ ผลผลิตปีนี้พ่อใหญ่
ผมก็ว่าสมบูรณ์แน่อยู่ครับก็ดีอยู่
สมบูรณ์เหมือนชื่อเลย
ครับ
ปีที่แล้ว เดี๋ยวทุเรียนพ่อนี่กี่ปีเนาะ
ได้เดือนมิถุนา63นี่ วันที่11มิถุนา63นี่ได้7ปีครับ
ได้7 ปี
7ปีเต็ม
ได้ข่าวว่าแปลงเนี้ยเราให้ผลผลิตกันมา2ฤดูแล้วฤดูนี้เป็นฤดูที่3 เนาะ
ที่ 3
ที่3ฤดูแรกนี่ได้ไปจักล้านเนี่ย
ได้ล้านสองครับ
ล้านสองแบบราคาเหมาเหมา
เหมาต้น
ปีที่แล้ว
ครับ
จักล้าน
ปีที่แล้วได้3 ล้านครับ
3 ล้าน ปีนี้ตั้งเป้าไว้จักบาทเนี่ย
ตั้งปีนี้มันผลผลิตหลายกว่าเก่าประมาณ3 เท่านะผมก็
ประมาณ 3 เท่า
ต่อ
เท่าที่นับนี่น่าจะอยู่ประมาณสัก ที่ผมนับเนาะก็อยู่ประมาณสัก80 ถึง 100 ตันได้อยู่ นะครับใครดูคลิปนี้นะครับ
ครับ
ไม่ต้องแล้วครับ ตอนนี้พ่อค้าเข้ามาเยอะแล้วนะครับ
ครับ
พ่อใหญ่ครับ ยากไหมกว่าจะมาถึงจุดเนี้ย
มันก็ยากแหละครับก็เบิ่งจาก YouTube เบิ่ง YouTube จากรายการบักอ้ายลุยสวนรายการ นั่นรายการนี้เกษตร แล้วก็เกษตรจังหวัดเนี่ยก็ไปเบิ่งสวนเพิ่นที่ประสบการณ์มาจาก ภาคตะวันออก
อายุจักปีแล้วปีนี้
ผมได้65ปีครับ
65 ปี ทุเรียน7 ปี เริ่มต้นปลูกเมื่อตอนอายุ58นะครับ
ครับ
ต้องบอกก่อนว่าแสดงว่าไม่เคยอยู่เรียนรู้เลยปลูกมา
ครับ
กระท่อนกระแท่นไหมพ่อปลูกตอนแรก
มีครับกระท่อนกระแท่น
มี เพราะว่าตอนนั้นถ้าว่าไปแล้วทั้ง YouTube ทั้ง
ครับ
Facebook ก็ไม่มีเนาะ
ครับ
หาข้อมูลก็อาจจะลำบาก
ลำบาก
แต่อย่างว่าครับช่วงหลังมา มีทั้ง YouTube Facebook ได้ข่าวว่าเป็นพ่อใหญ่ Facebook พ่อใหญ่ YouTube เลยตอนหลัง
ครับผมก็ศึกษามาเรื่อยๆแหละครับผมก็แบบนั้นแหละ
นี่แหละครับผลผลิตเพิ่มขึ้นเอาเพิ่มขึ้นเอานะครับ จากล้านกว่าขึ้นมา3 ล้านแล้วปีนี้ น่าจะไม่ต่ำกว่า7 ล้านนะครับ ดูทรงแล้วถ้าราคายืนอยู่ 80-90 บาทนะครับ ก็ยุคสมัยเปลี่ยนนะครับพ่อ
ครับ
อะไรคือการเปลี่ยนแปลงครั้งใหญ่ในการทำสวนเลยครับเนี่ย เพราะว่าถ้าดูย้อนกลับไปเมื่อสัก2 ปีนี่ ผลผลิตเราไม่ได้เยอะเหมือนปีเนี้ยพ่อ
มันก็หนึ่งเฮาก็ไปศึกษาความรู้แม่นบ่ความรู้จากนี่ล่ะจาก YouTube เบิ่งศึกษาแล้วก็มีปุ๋ยมียานำใดประกอบกัน
อือฮึ
ถ้าบ่ให้น้ำให้ปุ๋ยให้ยามันก็บ่ค่อยดีปานใดนะมันต้องตอบสนองเฮาใส่เข้าไปนะเฮาสังเกต
ในความคิดพ่อเนี่ย คิดว่าอะไรคือปัจจัยหรือ วิธีในการทำทุเรียนทางอีสานล่างให้สำเร็จนะพ่อถามแบบผู้มีประสบการณ์เลย ต้องบอกก่อนนะครับว่า พ่อใหญ่สมบูรณ์ปีนี้ต้องบอกว่าพื้นของสวยมากนะครับ น่าจะอยู่พื้นอยู่ 80 ถึง 100 ตัน ซึ่งน่าจะเป็นเจ้าแรกๆนะครับ ในพื้นทางศรีสะเกษที่มีวอลุ่มมีปริมาณและทำของที่พื้นสวยต้นก็สวยนะครับ ซึ่งกว่าจะมาถึงจุดเนี้ยมันก็ไม่ใช่เรื่องง่ายนะครับ คุณพ่อต้องฝ่าฟันอะไรมาหลายอย่างเนาะ
ครับ ผมก็แบบว่าให้ปุ๋ยไปปุ๋ยตัวใดบ่ดีนะตัวใดบ่งามแฮงเฮาก็ต้องหาปุ๋ยตัวที่งามแฮงมาใส่อีกนะตัวใดเฮาลองเบิ่งถ้าตัวใดมันดีแล้วเฮาก็จำไว้
อันนี้คือเรื่องปุ๋ย
เรื่องปุ๋ยก็จำไว้
แล้วเรื่องน้ำเรื่องอะไรพวกนี้
เรื่องน้ำเฮาก็ต้องเติมน้ำเข้าไปให้มันพอนะ แต่ก่อนน้ำผมบ่พอบ้านผมก็
อ่าฮะ
ขุดสาบ่อนะเจาะสะเมิดเอาน้ำใส่หดให้มันพอนะ มันก็ดีขึ้นแล้วก็เบิ่งใบถ้าอีหยังมารบกวนหรืออีหยังแหน่มันเป็นโรคอีหยังแหน่เฮาก็
ครับ ก็
คอยเบิ่งยาศึกษาไปเอามาฉีด
คงไม่พ้นนะครับ กับการสำรวจตรวจนับ แล้วก็การใส่ใจของ
ครับ ใส่ใจให้ดีที่สุดล่ะทั้งใส่ใจสังเกตนะ
ใส่ใจ ถ้าให้พูดมวลรวมๆเลย เพราะว่าเอาละ ลองพูดถึงเกษตรกรที่ปลูกทุเรียนภูเขาไฟเนาะซึ่ง ก็ปลูกกันหลายเนาะตอนนี้
ครับหลาย
ถ้าพ่อถือว่าเป็นผู้ที่มีประสบการณ์ละทางเนี้ยทางทุเรียนภูเขาไฟนะทางอีสานล่าง
ครับ
ถ้าจะฝากอะไรเกิดถึงเขาสักหน่อยอะว่าอะไรคือสิ่งที่พ่ออยากจะแนะนำให้เขา
ถ้าอยากให้ดีคนที่มือใหม่ปลูก ทุเรียนนี่เฮาต้องปุ๋ย หาปุ๋ยที่ดีนะแล้วก็น้ำให้พอนะ
อ่า ครับ
ปุ๋ยกับผมสิใส่เนาะตามที่พื้นๆนะ
ครับ
ผมสิใส่ตามหลักการผมใส่ปุ๋ยเขาแก้วล่ะ
อ่าฮะ
เป็นส่วนใหญ่นะแต่เมื่อวานผมก็ใส่ไปหลายเด้เมื่อวานนี่ใส่60กระสอบ
ครับ อ๋อ 60อันนี้เป็นปุ๋ยแบ่งลูกนะครับ
ปุ๋ยเบ่งลูกผมใส่ไปเมื่อวานนี่ พอดีฝนมาพอดีเมื่อวานมื้อนี้ก็ดีไปเพราะว่าได้น้ำได้ปุ๋ยนะดีถือว่าโชคผมล่ะ
ใช่ครับ อ่า
ผมก็คิดแบบนั้น
คืออยากจะบอกอย่างนี้ครับ คือแปลงเนี่ยเราย้อนกลับไปคือเมื่อสักปี59เนาะ
ครับ
ก็ต้องบอกว่าย้อนกลับไปเมื่อสัก4 ปีแล้วที่ยังไม่ให้ผลผลิตเนี่ย คือพ่อใหญ่สมบูรณ์ก็ได้มีโอกาสไปดูงานกับทางทีมงานเขาแก้วเนาะที่ทางตะวันออก
ครับ จังหวัด
เหมือนเราไปเอาแรงบันดาลใจเนาะ
นั่นแหละผม
พอไปเอาแรงบันดาลใจมาปุ๊บกลับมาเป็นไงคึกเป็นมาเลยไหม
ฝึกเป็นมาผมก็ใส่มาเลยใส่มาตลอดมันก็ตอบสนองผมใส่เข้าไปมันก็ตอบสนองผมมันก็งาม
<laughs> ฮิ อย่างนั้นเลย นะฮะ
ผมก็เลยจำเอานะจำเอาเอ๊ะมันตัวนี้ดีว่ะมัน
ครับ ครับ
บ่ได้เป็นเคมีล้วนนะ
มันบำรุงดินด้วยเนาะ
มันบำรุงดินแล้วก็เคมีก็มีนะ
ครับ
อ้าว มันถือผมก็เลยใส่อย่างนั้นมาตลอดเลยคือที่เห็นนี่แหละแบบนี้แหละ
ครับ
ใส่มาแบบนี้เลยตลอด
ก็ เนี่ยแหละครับก็หลังจากไปดูงานมาคือตอนนั้นก็บอกง่ายๆนะปลูกเพราะว่าไม่รู้อะที่นี่ราคายางมันก็อาจจะเริ่มลงละ
กับแบบนั้นล่ะ
ปลูกสวนรถ
ครับผม
แต่ปลูกเราจะเอาความรู้ที่ไหน ค่อยไปลุยเอาดาบหน้าเนี่ยเราจนวาสนามาเจอกันก็ได้มีการไปแลกเปลี่ยนกับทางตะวันออกเนาะ
ครับ
แล้วก็ทางเขาแก้วก็ส่งทีมงานมืออาชีพในเรื่องของ การจัดการเน้นนะครับว่าการจัดการ
ครับแม่นอยู่
ช่วงแรกๆมาบอกเลยไม่ได้ขายปุ๋ยหรอกมาเอาความรู้จากผู้มีประสบการณ์ทางตะวันออกมาแชร์ให้กันแบบ ด้วยความจริงใจนะไม่ได้มีมาขายไม่อะไร
นั่นล่ะ ผมก็ได้จากความรู้จากนั่นล่ะก็แม่นเฮ็ดไปมันก็แม่นคือความเพิ่นว่านะโอ้ต้องแบบนี้ตัวถูกผมก็จำเอา
ครับ ทุเรียนมันอาร์ตไหมพ่อรู้สึกมันอาร์ตไหม
ครับ มัน
มันเป็นศิลปะในการทำนะ
เป็นศิลปะในการทำแต่ว่าเฮาใจฮักนำเด้เฮาต้องฮักมันนำนะสังเกตใส่ไปแบบนั้นล่ะ
ครับ ถ้าทำไปแล้วแบบทิ้งไปให้น้ำไม่เสมอไปเป็นไง
บ่ได้ครับมันบ่ประสบผลสำเร็จคือว่าทุเรียนเนี่ยมันบ่คือพืช
ไม่ได้
ไม่ผลอย่างอื่นนะมันต้องดูแลเอาใจใส่เขา
แม่ก็มันคือราชาทุเรียนเนาะครับ
แบบนั้น ครับมันจะเป็นแบบนั้น
แปลงเนี้ยเบ็ดเสร็จแล้วมันเท่าไหร่นะ600เท่าไหร่นะพ่อ
620ต้นครับตีเป็น
620
600เลยไปเลย
ย้อนกลับไปเมื่อ7 ปีที่แล้วนะครับมีคนคนหนึ่งนึกคึกปลูกทุเรียนอยู่ประมาณ600กว่าต้น
ครับ
นะครับเป็นไงเขาเรียกว่าพ่อใหญ่ผีบ้ามีบ่
เขาว่าจังสันเบิดครับเขาว่าจังตายบักทุเรียนตายแน่
คล้ายๆไอวินอยู่บ่
ครับบักทุเรียนตายแน่ถ้าว่าท่านเจ้าของก็ตาย
ฮะ
เจ้าของปลูกตายเขาบอก
<laughs>
ผมก็บ่ฮู้ละเกิดมาก็ต้องตายเนาะผมก็เฮ็ดไปเรื่อยๆเรื่อยๆนะ
เป็นไงครับสิเป็นเท่าแก่10
บาดนี้
ล้านอยู่แล้ว
ผมไปได้ประสบการณ์มาจากภาคตะวันออกพุ่นล่ะแล้วก็ทีมงานเขาเกี่ยวเพิ่นก็บอกแนะนำมันทันเส้น
นะ ครับ ยิ่งตอนหลังได้ข่าวว่าดู
จังซี่นะ
YouTube ทุกคืนเลย
ครับผมก็เบิ่งศึกษานะอยู่ตลอดล่ะ
นะ อันนี้เป็นแฟนคลับผมอยู่ป่ะ
ครับเป็นครับเป็นประจำเลยเป็นประจำ
<laughs> ก็ขออวยเจ้าของหน่อยด้วย
เป็น
<laughs> นะครับก็เป็นนโยบายของบักไอ้ลุยสวนแล้วนะครับก็คือเจตนาหรือความตั้งใจในการทำ
ครับ
ช่อง YouTube เนี่ยก็เพื่อ เอาความรู้ที่เป็นแก่นสาระจริงๆในการทำสวนนะครับจากครูบาอาจารย์
ครับ
หลายๆท่านที่เป็นผู้รู้จริงนะครับเช่นอาจารย์สัญชัยโกศลวัฒนา นะครับหรือ ผู้รู้อื่นๆทุกหลายๆท่านนะครับที่ได้ลงคลิปไปก็อยากจะนำความรู้เนี่ยมาแชร์ให้กับพ่อแม่พี่น้องที่เป็นมือใหม่หรือมือที่ทำมากลางๆแล้วอาจจะยังตีโจทย์ไม่แตกหนึ่งในนั้นก็คือพ่อใหญ่เนี่ยแหละ เนาะ
ครับ
พอได้ข่าวปีนี้โอ้รู้เลยว่าอาการหนามยุบตูดยุบลูกบิดรู้เลยว่าแก้ยังไง
นั่นแหละได้ยังทันล่ะนั่นล่ะได้ความรู้แบบนั้นครับได้ความรู้
ใช่ไหม นี่ก็คือส่วนหนึ่ง
ถ้าบ่ฮู้นี่สิไปลองผิดลองถูกมันล้มลุกคลุกคลานไหน ยากไหน
มันก็เป็นทางลัดทางหนึ่งนะพ่อ
ครับ มาเห็นแบบนี้มันก็ง่ายขึ้นนะมันก็ดีเฮ็ดไปมันก็ถึกตอบสนองเข้ามาจำไว้สมุดบันทึกไว้เลยอ๋อแบบนั้นแบบนั้นแบบนั้นเขียนไว้เลยนั่นนะ
ปีนี้ตั้งแต่ทำทุเรียนมาเยอะที่สุดไหมพ่อ
ผมมาเยอะที่สุดแล้ว ผมมาเยอะที่สุด
ผมกระซิบให้นะอย่าลืมนะหัวหมูกับเจ้าที่หน่อยนะ
ครับ
<laughs> ช่วงนี้ก่อนถ่ายทำรายการแม่
ครับ
พระพิรุณลงมา
ครับ
เป็นบุญครับแต่รับรองว่าลูกนี่ขยายเอาขยายเอานะครับ
บุญ ขยายหูซึกว่าขยายแล้ว
คือของพ่อใหญ่นี่ก็แน่นอนครับฟื้นต้นก็933สะสมอาหารก็ตอง
ครับ
5บำรุงผลอ่อนก็ตอง5และตอนนี้ขยายลูกใช้สูตรไหนนะพ่อ
ครับ
15 20 กระสอบเล็กแม่นบ่
15 20ครับกระสอบ นั่นแหละใส่ไปเมื่อวานนี่60กระสอบ
นะครับ เป็นไงครับใส่ปุ๊บฝนตกปุ๊บปุ๋ยเรียกฝนเป็นไง
ฝนมาเลย ครับดีดีดีถือว่าโชคคือว่าบุญนะว่าง่ายๆซะโชค
เจ๋งหลาย ครับอย่าง
เถื่อเขาจะไปให้น้ำเสียค่าไฟอีกแม่นบ่ล่ะ
เพิ่นว่าคำโบราณเพิ่นว่า
เฮ้ยมันดีแฮง
ให้น้ำ10 เทื่อ ก็บ่เท่าฝนตกครั้งเดียว
นี่มันเย็นมันไปเบิดเลยเด้เย็นไปพื้นเลย
นั่นแหละครับ
อากาศก็เย็นดินก็เย็น
คือต้องบอกก่อนว่าวันนี้มาเยี่ยมพ่อใหญ่สมบูรณ์เราก็รู้จักกันมาตั้งหลายปีแล้วเนาะ
มันก็ดี ครับ
ก็ปีนี้ก็ภูมิใจแล้วก็รู้สึกเป็นเกียรติมากที่เป็นส่วนหนึ่งของพ่อใหญ่สมบูรณ์
ครับ
ในความสวยงามครั้งนี้ในการทำทุเรียน ปีนี้ต้องบอกก่อนว่าผลผลิตสวยงามมากและน่าจะเยอะที่สุดตั้งแต่ทำทุเรียนมา
ครับเยอะที่สุดตั้งแต่ที่ทำทุเรียนมา
นะครับ จะไม่ฝากก็ไม่ได้ถือว่าเป็น ตัวอย่างที่ดี สำหรับคนรุ่นใหม่
ครับ
หรือใครที่จะมาทำพ่อใหญ่เริ่มทำทุเรียนตอนอายุ
ครับ
58ปัจจุบัน
ครับ
65เห็นไหมครับคนอายุ58ก็สามารถทำทุเรียนสำเร็จได้นะครับเพราะนั้นอายุมันมีผลไหมพ่อ
มันก็บ่มีผลมันใจมีผลกว่าใจมีผลกว่า
ใจ โอ้ยใจอยู่ตรงคำว่าเขาแก้วพอดีเลยตัว
ครับ ครับนั่นแหละใจกลัว
โอ้เทปนี้ว่าอีสานหลาย
ครับ
ถ้าตลกก็ขออภัยด้วยเด้อเป็นอีสานสำเนียงระยอง
ครับบ่เป็นหยังก็ดีแล้วคนอีสานกับฟังอีสานล่ะว่าฟังไทยก็ได้
<laughs> ครับ ตอนนี้ อีสานล่างเนี่ยโอ้ไล่ไปเลยถึงอุบลไปถึงนู่นน่ะเขมราชโพไซปลูกทุเรียนกันเช็ดเลยพ่อ
ครับปลูกหลาย
แนะนำเขาหน่อย ให้กำลังใจเขาหน่อย
ถ้าสิปลูกทุเรียนนี่ก็ต้องใจสู้นะแล้วก็ศึกษาหาความรู้แล้วก็เบิ่งปุ๋ย ตัวใดดีๆนะ
ครับ
จะตัวใดดีเฮาก็จำไว้
ถ้าความรู้สึกกับทีมงานเขาแก้วและปุ๋ยเขาแก้วเป็นยังไงบ้างครับพ่อ
ดีครับเพิ่นให้ความรู้ ด้านวิชาการการเฮ็ด บักทุเรียนจังซั่นคือว่าก่อนจะออกดอกแบบนั้นเตรียมต้นแบบนั้นถ้าออกดอกมาแล้วให้เฮ็ดไป ให้แต่งแบบนั้นแล้วก็ออกลูกมาให้เฮ็ดแบบนั้นใส่ปุ๋ยจังซั่นมันก็โตเร็วมันก็ง่ายขึ้นกว่าแต่กี้หลายเท่าคันว่าน้องผมว่าง่ายง่ายกว่าถ้าบ่ง่ายปีที่แรกผมก็บ่ค่อยดีปานใดผลผลิต
ครับ
ปีที่สองก็บ่ค่อยดีปานใดแต่ดีขึ้นปีที่สามนี่ปีนี้ผมว่ามัน
อ่า
เกินเท่าตัวไปประมาณ 3-4 เท่า
ครับ
ปานนั้นได
นี่นะครับ
ปานนั้นเลย
ก็ใช้คำว่าด้วยนโยบายของเขาแก้วกรุ๊ปนะครับ เรา ไม่ได้มาขายปุ๋ย เราไม่ได้มาขายปุ๋ยอย่างเดียวนะครับ
ครับ
สิ่งที่เรามอบให้มันเป็นเรื่องของเหมือนเราเป็น partner คู่กับเกษตรกร
ครับ
นะครับ การจัดการสำคัญ จังหวะสำคัญ ฟ้าฝนสำคัญ การตลาดสำคัญ ปุ๋ยก็สำคัญ แต่สิ่งที่ทีมงานเขาแก้วได้พยายามปลุกปั้น คือทีมงานเขาแก้วเราเข้ามากันตั้งแต่นู่นนะครับ58 59แล้ว
ครับ
ก็คือเริ่มตั้งแต่พ่อเริ่มปลูกแหละนะ
ครับ
ก็ตอนนั้น ถ้าตามข้อมูลก็คือปลูกทุเรียนกันได้ประมาณ 3,000 กว่าไร่
ครับ
ผลผลิตมีที่ให้ผลผลิตก็ไม่ถึงพันไร่นะครับ ทีมงานเขาแก้วก็ได้นำความรู้และประสบการณ์จาก ใช้คำว่าครูบาอาจารย์นี่แหละคือหรือเกษตรกรผู้มีความชำนาญในเรื่องทุเรียนหรือผู้รู้จริง
ครับ
ได้มาแชร์ประสบการณ์ ดีๆ ให้กับพี่น้องเกษตรกรที่ปลูกทุเรียนภูเขาไฟ
ครับ
นะครับ ก็พ่อใหญ่กับผมก็หรือทีมงานผมก็เติบโตมาด้วยกันนะครับ
ครับ
วันนี้ไม่ได้มีอะไรมากครับ อยากจะบอกว่าถ้าท่านใดปลูกทุเรียนอยู่และเข้ามาสู่วงการทุเรียนใหม่ในพื้นที่อีสานล่างนะครับ ภูสิงห์
ผู้สิงห์ศรีรัตนะ
ศรีรัตนะ
กันทลักษ์
กันทลักษ์หรือแม้กระทั่งนู่นเลยโซนไปถึงอุบลเขมราชนู่น
ครับ ครับ
นะครับ ถ้าจะปลูกทุเรียนศึกษาให้ดีหาข้อมูลให้ดีนะครับ ที่สำคัญพ่อบอกว่าอะไรนะตรงไหน
ใจ
ใจ
ต้องสู้ต้องศึกษา
บอแมนปลูกเล่นๆเด้ มันต้องปลูกแบบจริงจัง
ครับ
ถ้าปลูกแล้วต้องรักมันด้วย
รักมันด้วย
นะครับ
มันเป็นแบบนั้นล่ะ
โอเค
ต้องใส่ใจมันเต็มที่
นี่แหละครับ วันนี้ก็เป็นเทปที่ตั้งใจมา
แต่ว่าจุดหัวใจสำคัญมันอีหลีนี่คือปุ๋ยน้ำเฮา คือว่าเจ้าของเองนะ
ครับ
ต้องเบิ่งให้ถูกเด้ถ้าสมมติว่าไปใส่ที่แบบว่าปุ๋ยที่ดีขึ้นมาอยู่ 10% สมมุตินะ
ครับ
เอาไปใส่อีกสูตรหนึ่งอีก20 30 20มันขึ้นต่างกันจังซั่นก็มีได้
อือฮึ
เฮาก็ต้องจำเอาต้องใส่แบบนั้นล่ะต้องเฮ็ดแบบนั้น
ครับ ถ้าจะสรุปจากพ่อใหญ่ฟังก็คือ ใส่อะไรไปแล้วก็ต้องดูการตอบสนองต้นไม้ อันไหนดีเราก็เก็บ อันไหนดีเราก็จดจำ
เก็บ ครับ
พ่อใหญ่ก็บอกแล้วก็ลองผิดลองถูกไม่น้อยหรอก ผม
ครับแม่นอยู่ครับแม่นแม่นแม่น
แม่นบ่ สุดท้ายก็นะครับ ก็ยัง เป็นคู่ชีวิตกับเขาแก้วมาตลอดนะครับ
ครับ
ปีนี้ผมว่าอาจจะคัก8 ล้าน9 ล้าน10 ล้าน เดี๋ยวเรามาดู เดี๋ยวเอาเป็นว่าเดี๋ยวตามเพจเขาแก้วเดี๋ยวจะมีการอัปเดตข้อมูลของพ่อใหญ่ให้ดูแล้วกันนะครับ วันนี้บักอ้ายลุยสวนมาเพื่อสิ่งนี้ครับมาเยี่ยม ลูกค้าเขาแก้วกันมานานนะครับ แล้วก็ดูแลกันไม่ใช่เฉพาะเรื่องปุ๋ยครับ เรื่องการจัดการเรื่องข้อมูลแลกเปลี่ยนกันนะครับพ่อใหญ่ก็มีความรู้เฉพาะตนในสวนตัวเองอยู่แล้วนะครับ ส่วนเราก็ทีมงานเขาแก้วก็มีหน้าที่เอาข้อมูลใหม่ๆมาแชร์ บางทีไม่ได้มาแชร์เพื่อนก็ดูใน YouTube เอาก็ได้นะครับใน
ครับ
YouTube ในการรายการบักอ้ายลุยสวนนะครับเพราะปลูกทุเรียนศรีสะเกษอ่ะมันพ่อคิดว่ามันต่างกับทางตะวันออกบ่
มัน
ความยากง่ายมันต่างกันอยู่บ่
ก็ต่างกันแน่จักหน่อย
อือฮึ
เพราะว่าของเฮา อากาศมันร้อนกว่าเพิ่นนะ
อ๋ออากาศมันร้อนกว่า
ครับอากาศร้อนกว่าทางพุ่นเพิ่นบ่ร้อนส่ำเรานะ
อ่าฮะ
เราก็ต้องสังเกตเบิ่งแล้วก็ให้น้ำให้ปุ๋ยให้ยาเท่านั้นล่ะ
อ๋อก็คือพอมันร้อนแล้วปัญหาโรคอะไรมันก็เยอะ
ต้นนี้ล่ะ มันมา
เพลี้ยไฟเพลี้ยจักจั่น
ครับ นั่นล่ะเท่านั้นล่ะ
พูดง่ายโรคแมลงเราเยอะนะ
ครับ เป็นแบบนั้น
<laughs> นะครับก็พูดง่ายต้องอารักขาโรคที่ค่อนข้าง
ครับ
แรงกว่าเพราะได้ข่าวว่าพื้นที่นี้ก็ล้อมรอบด้วย พืชอาศัยอย่างไรแดง
ครับ
เนาะเพลี้ยไฟเพลี้ยจักจั่นพืชอาศัยครบ
ไรแดง เชื่อไฟ มัน นี่แหละศัตรูมันนี่แหละม่วนนี่แหละ
เนี่ยได้ข่าวว่าฉีดยากันเพิ่นเลยนะครับ
ครับฉีดยาตัวคันบ่ฉีดเฮ็ดจั่งใดรักษามาแล้วเฮ็ดมาแล้วเราก็ต้องคุ้มมัน
นี่แหละก็ถ้าไม่รักต้นไม้จริงใบคงเอาแบบนี้ไม่ได้นะครับต้องบอกก่อนว่าพ่อใหญ่เริ่มทำทุเรียนตอนอายุ58ปัจจุบัน 65ดูต้นทุเรียนครับ
ครับ ครับ
ทำได้ถ้าใจใหญ่พอพูดง่ายๆนะครับ
ใส่ใจได้ใจต้องให้เต็มร้อยนะ
ใส่ใจ วันนี้ทีมงานเขาแก้วและผมบักอ้ายลุยสวนก็ต้องขอลาท่านผู้ชมไปก่อนเพียงเท่านี้พ่อใหญ่ครับฝากอะไรท้ายๆไว้ว่าวอีสานไปว่าพรุ่งนี้ปีนี้ผมจะรวย10 ล้านแล้วเด้อวะ
ครับมันก็สิพอได้แน่ล่ะครับผมว่าดีขึ้นกว่าทุกปีนะ ที่ไป ใส่ ปุ๋ยใส่ยาเพิ่นมานะมันก็ดีขึ้นที่คำแนะนำจากเพิ่นนะ ดีขึ้น
ก็ยังบอกครับการทำทุเรียนปุ๋ยไม่ใช่ปัจจัยเดียวนะครับต้องเป็นความรู้ต่างๆมากมาย
ส่ำนี้ล่ะ ประก
ประกอบกันหลายอย่างนะครับ
อบกัน ครับ แบบ
ซึ่ง นี่แหละคือสิ่งที่เขาแก้วเรามอบให้มากกว่าปุ๋ย
ครับ
นะครับก็คือเป็น partner กันในเรื่องของเหมือนเป็นเพื่อนคู่คิดเนาะคู่คิดในการทำการเกษตรโดยเฉพาะเรื่องทุเรียนนะครับวันนี้ก็ต้องขอลาท่านผู้ชมไปก่อนนะครับสวัสดีครับพ่อสวัสดีครับ
ครับ ครับสวัสดีครับ
สวัสดีครับนะครับ อันนี้เดี๋ยวผมสวัสดีก่อนแล้วกันนะเอาใหม่นะคัด
เอาไหม